จริงๆน้ำก็รู้จักกับพี่แพรมาตั้งประมาณก็ครึ่งปีแล้วเนาะตั้งแต่ประมาณหลังออดิชั่นมาพักหนึ่ง แล้วก็ติดรถพี่แพรไปที่ Workpoint ก็บ่อย ก็เลยมีการได้พูดคุยหรือว่าไปเที่ยวไปกินข้าวทำนู่นทำนี่ด้วยกันด้วยเนาะ แล้วพอมาอยู่กันในรายการ จริงๆก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้ role play ด้วยกัน อันนี้อะไรแปลกใหม่มาก ๆ เลยแหละ แปลกใหม่มากๆ ก็อยากให้ช่วยสนับสนุนพี่แพรกันเยอะๆนะคะ อยากให้พี่แพรเป็นแบบถูกค้นพบมากขึ้นและมากขึ้นไปอีก อันนี้
เอ้ยเช่นกันเช่นกัน
โอ้ยขอบคุณค่ะ เพราะว่าจริงๆน้ำเขียนในจดหมายให้พี่แพรแบบ น้ำเขียนอยากให้พี่แพรถูกค้นพบ อีกเยอะๆ อยากให้ทุกคนแบบเห็นศักยภาพของพี่แพรว่าพี่แพรไปได้แบบไกลแล้วเขาเก่งมากๆอย่างเงี้ย
โอ้
เลยอยากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคน แล้วก็ พวกเราน้ำดีใจที่น้ำได้พี่แพรกลับมา
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้ำกับพี่แพรด้วยนะคะ พี่แพรโอ้
ตอบแล้วตอบแล้ว
น้ำดีใจมากๆที่ได้เจอพี่แพรอีกครั้ง
โอ้
พยายามจะไม่ร้องไห้เพราะพี่แพรทุกครั้งที่เจอพี่แพรพี่แพรจะบอกห้ามร้องไห้
เออไม่อยากให้ร้องไห้
ฮึบเพราะว่าแบบพี่แพรบางทีมาเจอก่อน role play เราจะแบบมันร้องไห้ไม่ได้เดี๋ยวน้ำตามันเลอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลย รู้สึกว่า ครั้งนี้ได้กลับมาเจอพี่แพรในบ้านคือเป็นอะไรที่แบบดีมากๆสำหรับน้ำ
อ่าโอเค ไม่รู้จะพูดอะไรเลยเนี่ย
โอ๊ยพูดฟังกันได
เอ้อโอเคอันนั้นนั่นแน่ใช่